หนูจะต้องไปกรีดอย่างนั้นตลอดไม่ใช่
โอ้โหผมไม่กล้าทำเองนะ
เอาออกแล้วต้องเลิกงัดแงะนะคะ
ครับ
ตัดแค่เล็บข้างหน้า
ครับ
ใช่ตัดแค่เล็บข้างหน้าแต่น้องก็ตัดเล็บค่อนข้างลึก
เจ็บใจของขุนนางไทยนะ วันๆไม่ทำงานเอาแต่รีดไถชาวบ้าน
อย่าโมโหไปเลยเจ้าค่ะ อย่างไรเสีย คุณลุงก็เป็นถึงปลัดที่ท่านสั่งในกรมพระคลัง คุณลุงรับปากกับน้องแล้วว่าจะช่วยเรื่องประมูลอากรกับหลวงให้
คำพูดของนางคุณลุงเชื่อได้ที่ไหน
ถือว่านางพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเถิดเจ้าค่ะ พ่อค้าผู้ดีกรมการค้าสะดวกกว่าพวกวิลาส
มาจากไหนกันเนี่ย
ผมอยู่
มาก
ปากเกร็ดครับอยู่ซอยสามัคคีครับ
อืม อ๋อซอยสามัคคี
จริงเหรอน้อง
ครับ
เดี๋ยวน้องนวดให้นะเจ้าค่ะ
ไม่เป็นอะไรหรอก น้องกำลังท้องกำลังไส้ ซักต้องดื่มแต่วันแต่ยามรุ่ง พักผ่อนเถอะ
หืม
กิมเหลย
เจ้าค่ะ
พานายเองไปพักผ่อนหน่อย
ค่อยๆนะเจ้าค่ะ
อืม
นางสำลีมาแล้วเจ้าค่ะ
อืม อ่า
อือหือ
เองมาใกล้ๆข้าสิ
โอ้โห
อื
เอาไป
ม
เดี๋ยวก่อน แค่เขี่ยอันนี้อันนี้ไม่มีงัด
ครับ
เขี่ยว่าอย่างนี้ออก อืม ตั้งท่าเหมือนเตรียมวิ่ง
คนหนึ่ง
ไม่อันนี้ไม่โดนงานแค่นี้ค่ะข้างนี้ไม่มีแต่พี่เอื้อมจะเอาพวกแบบเศษ
ครับ ครับ ดิน
อ่าออกเนาะ
เพ้อหาชิมิ หรือแอบไปหาอะไรมาก็ไม่รู้นะเจ้าค่ะ
เดี๋ยวนะ
อีนี่มันตายยากตายเย็นนักก็ไม่รู้
หนูกลัวหนูไม่ต้องดู
ครับ
อืม
อืม
ดูที่ต้นขาเลย
อืม
โอเค
ดวน
นิดนึง หนึ่ง สอง เก่งมาก โอเค เดี๋ยวนะ ตัวเองอย่า
ครับ
อย่ากด
ไม่ไม่ไม่
โอเค ต้องอย่างนี้
ตาเห็นข้าเป็นห่วงเอง
ครับ
เก่งมาก
เลยแอบเอายาถูกใจคุณแม่มาให้
ออกแล้วลูก อืม
ส่วนเนี่ยป้าเมียนบอกให้เอายามาให้ไอ้นี่กิน
ที่กินคำนั้นเลย
จะได้หายไว
หมดแล้ว
ครับ
เดี๋ยว
เองไม่น่าทำกระไรโง่เช่นนี้เลย คุณแม่นี่โกรธเองมากกว่าเดิม
ข้าขโมยทอง ก็เพราะมันเป็นส่วนที่ข้าควรจะได้
ก็ข้าบอกแล้วไง ว่าข้าจะพาเองออกไปให้ได้
ข้าไม่อยากรออะไรอีกต่อไปแล้ว
ออกมาลูกจ้องเอา
ข้าอยู่ที่นี่ ก็เหมือนอยู่ในนรก
ก็งั้นพาตัวเองไปเร็วขึ้น คืองี้ ฉันก็ไม่ได้อยากจะอยู่ที่นี่เหมือนกัน
หนูเดี๋ยวนิดเดียว
แต่นี่ฉันได้อดทน
ครับ
นิดเดียว
ครับ
หนูจะได้หายเนาะ
ครับ
ฉันว่าเธออย่าเอาชีวิตตัวเองไปเสี่ยงกับคนอารมณ์แบบนั้นเลย
พี่รู้ว่าหนูเจ็บค่ะ
เพราะตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็ยังมีความหวัง
แกล้งดีกว่าสบายสบาย
เอ็งก็พูดได้นี่
นิดนึง
เอ็งนอนสบายอยู่บนเหล่าเต็ก ไม่ต้องไปรับแขกมือหนักตีนหนัก
เดี๋ยว
ไม่ต้องมานอนห้องอีแช่เหมือนกับข้านี่
อืม
ชีวิตคนอื่นอาจจะมีค่า แต่ไม่ใช่ชีวิตนางคณิกาอย่างพวกเรา
เมื่อกี้พี่เอื้อมได้มุมแล้ว
ครับ
โอเค เก่งมากนี่
ต่อให้เอ็งจะพูดยังไง
อืมเออเออ
อุ้ย
ถ้ามีโอกาส
เหล็ก
เด็กหัก
ข้าก็จะหนีอยู่วันยังค่ำ
ไม่ได้อ้อน ออกเข้าเขา
ข้าไม่ยอมเอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่นี่หรอก
ก็เขาเกรงอะพี่เอื้อมจะได้ตำแหน่งยาก หมดแล้ว
เออ
โอ้ย
โอ้หายใจเข้าหายใจเข้าลึก
ที่ลำดวนพูดมามันก็ถูก
หนังทั้งนั้นเลย
ฉันอยู่ที่นี่
อืม
สบายกว่าคนอื่นเยอะ
เหงื่อแตก
ถ้าลำดวนอยากจะไปจากที่นี่จริงๆนะ ฉันจะหาทางช่วยเองให้
ขอโทษนะที่หลายทีเพราะว่าอ่ะจบหมดละ
จริง
หมดจริง เพราะว่า
จริงไม่แรง
พอหนูหนีหลายรอบพี่เอื้อมก็จะไม่ได้ตำแหน่งให้หนูดู
ครับ
เนี่ย
ไม่รักพี่เอื้อเขาไม่หยุดรักนะพี่เรา
อืม
ดู หนูจะได้หายไง
ครับ
น้ำมันเข้าไปขังมากๆ มันก็จะดำดำอันเนี้ย โล่งเลย ไม่มีละ
ไม่ดีเลยพี่
อืม แค่นี้
เฮ้ยเหงื่อแตก
เข้าใจเนาะ คนกลัวเจ็บนะ เลือดก็ไม่ออกเนาะ อ่ะ อ่ะ จับดู